สวัสดีจ้า มาคุยกันใหม่นะคะ เมื่อกี้มดไปลบคลิปนะคะ มาคุยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่ยังอยู่มาคุยกับมดใหม่นะคะ ไอ้ดูชัยนรงค์ดูให้พี่ใหม่หน่อยว่าเมนได้ไหม สวัสดีค่ะ ใครที่ยังไม่ไปมาคุยกันนะคะ เมื่อกี้มือมดไปโดนนะจ๊ะก็ได้เลยลบคลิปนะจ๊ะ คลิปที่ไลฟ์ไว้เมื่อกี้ก็ได้หายเลยจ้ะ ได้ไหม ได้อยู่ใช่ไหม ใครว่างๆมาคุยกันนะคะ ใครว่างๆมาคุยกันได้นะคะ ตอนนี้มดก็ดูห้องอาหารอยู่ที่ชั้น 78 นะคะ พอดีเขาส่งลูกค้าไว้ทางด้านโน้นค่ะ ค่ะ ว่างๆมาคุยกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ มีมุมร้านกาแฟให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่ ชั้น 78 บรรยากาศมันจะเป็นคล้ายๆสตรีทฟู้ดอะค่ะ คล้ายๆเยาวราชจำลองอะค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ เห็นไหม ว่างๆก็มาคุยกันได้นะคะ เมื่อกี้ไลฟ์สด เมื่อกี้มือมดไปลบเด้อจ้ะ ไปลบคลิปแม่จ้ะ ว่าสิลบอีกคลิปนึง ไปลบถืกคลิปที่ไลฟ์สดไปเด้อจ้ะ เสียดายคักจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศห้องอาหารให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ นี่เป็นมุมญี่ปุ่นเด้อจ้ะ นี่มุมญี่ปุ่นนะคะ นี่มุมนี่หนุ่มญี่ปุ่นสุดหล่อของเรา นี่เป็นมุมห้องอาหาร เห็นไหมจ๊ะ มีหม่องให้ถ่ายรูปพร้อมจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่พิมพ์ เจ๊พิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายด้วยจ้า นี่ สวัสดีค่ะพี่หยกกี้ เมื่อกี้มดเอ็นไลฟ์สดไปแล้ว บัดนี้ไปลบคลิปนะจ้ะพี่น้อง มือไปถูกนะจ้ะ สวัสดีพี่พิมพ์แล้วก็พี่หยกกี้นะคะ มาคุยกันค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศห้องอาหารนะคะ ค่ะ ลูกค้าเราจะเยอะเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่จะเป็นอาหารนะคะ นี่เป็นตัวโชว์นะคะ สวัสดีค่ะ น้องมานี สวัสดีค่ะ พี่มานี จ้ะ นี่เป็นตัวโชว์นะคะ อันนี้เป็นปลาดอลลี่ราดซอสเนยนะคะ อันนี้เป็นสตูเนื้อค่ะ อันนี้เป็นมัสมั่นไก่กินกับโรตีค่ะ ค่ะ อันนี้พี่ตงตงนะคะ
มาครับ
มาค่ะ สวัสดีค่ะ ไหว้สวยไหมคะ นี่ อันนี้จะเป็นอาหารตัวโชว์ของเรานะคะ นี่ ทุกอย่างจะมีฉากกั้นนะคะ แม้แต่ตัวโชว์เรายังมีฉากกั้นจ้ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวโชว์เราจะมีฉากกั้นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ ป้องกันหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวไข่เจียวหอยนางรม อันนี้จะเป็นหอยทอด หอยทอดมาหอยแมลงภู่กุ้งเรานะคะ หอยทอดทะเลอะค่ะ อันนี้จะเป็นอส่วนนะคะ มีแบบกรอบกับแบบนุ่มค่ะ ผัดไทยกุ้งแม่น้ำค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นพาสต้านะคะ นี่ อันนี้จะเป็นซีฟู้ดนึ่งต้มยำ ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นอาหารเราไหม อันนี้จะเป็นพวกยำต่างๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ใครว่างก็เข้ามาคุยกันมดไม่เคยไลฟ์นะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ของการ stream สดจ้า มาเป็นกำลังใจให้มดกันแน่เด้อจ้า สวัสดีหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ น้องเอมมี่นะจ๊ะ หนุ่มเอมมี่จ้ะ อันนี้เป็นหอยนางรมสดนะจ๊ะ หอยนางรมทรงเครื่อง อันนี้ยำหอยนางรมจ้ะ นี่จ้ะ มีเครื่องหอยนางรมสดๆด้วยจ้ะ อันนี้เป็นหอยนางรมสดๆนะจ๊ะ เราแกะเลยนะจ๊ะ วางอยู่นี่
พี่เอาข้าวเหนียวให้แฟนหนึ่ง
อันนี้เป็น cutting นะคะ นี่ค่ะ จะมีมุมถ่ายเห็นไหมคะ เป็นเยาวราชจำลองนะคะ อันนี้เป็นกุ้งย่างมันเยิ้ม หอยนางรมย่างนะคะ อันนี้จะเป็นมุมสเต็ก มีแซลมอนสเต็ก สเต็กเนื้อ สเต็กลิ้นวัวนะคะ แล้วก็สเต็กแกะค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นจำลองห้องอาหารนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ค่ะ ใครว่างก็แวะมาพูดคุยกันได้นะคะ ไลฟ์แรกของมดเด้อจ้า มดบ่เคยไลฟ์สดเด้อจ้า มาเป็นกำลังใจให้มดแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า ก็บ่เคยไลฟ์สดนะจ้า นี่เป็นครั้งแรกนะจ้า เห็นเพิ่นไลฟ์ก็อยากไลฟ์คือกันจ้า มาเด้อจ้า พี่น้องมาพูดคุยกันจ้า อันนี้เป็นโฮสเตสค่ะ โฮสเตสคนสวยของเรานะคะ ถ้าใครมาชั้น 8 78 ก็จะเจอน้องคนนี้ก่อนนะคะ น้องแป้งนะคะ
ใช่ค่ะ ประจำฟลอร์บางกอกสกายนะคะ ห้องอาหารชั้น 78 ค่ะ
<laughs> น้องแป้งคนสวยนะคะ นี่ค่ะ มดก็เดินรอบๆ ฟลอร์นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้น้องส่งแขกไปแล้วนะคะ ส่งลูกค้าไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นเชฟญี่ปุ่นของเรานะคะ เชฟญี่ปุ่น เชฟไกรสอนนะคะ เชฟญี่ปุ่นของเราค่ะ นี่กำลังเดินรอบห้องอาหารนะคะ ใครว่างๆ แวะมาพูดคุยกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้มดหน่อยค่ะ มาพูดมาคุยกันได้จ้า ก็ไลฟ์สดเรื่อยๆ นะจ้า เป็นครั้งแรกของมดนะจ้า นี่จ้า ในการไลฟ์สดนะคะ ใครว่างอยู่ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศห้องอาหารนะคะ นี่เป็นบรรยากาศห้องอาหารนะคะ พอดีลูกค้าจะอยู่อีกฝั่งด้านนึงค่ะ นี่จำลองเยาวราชนะคะ จะมีมุมให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่บรรยากาศห้องอาหาร อันนี้ก็จะเป็น นี่ ป้อมพระสุเมรุนะคะ พระสุเมรุ นี่ค่ะ จำลองนะคะ นี่เอาไว้ถ่ายรูปได้นะคะ นี่ หวัดดีค่ะ น้องแคท อิดเอซี่ DIY สวัสดีทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกับมดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า นี่เป็นบรรยากาศห้องอาหารนะคะ วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะนะคะ จะเยอะเสาร์อาทิตย์นะคะ มดก็บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเด้อจ้าพี่น้อง มดก็สิอาศัยไลฟ์สดนี่ล่ะจ้า เพราะว่ามดมาเฮ็ดงานซุมื้อนะจ้าช่วงนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครว่างๆก็มาเจอกันได้นะคะ ที่โรงแรมใบหยกสกายนะคะ อยู่ประตูน้ำนะคะ ตึกสูงๆอะค่ะ มดจะหยุดทุกวันจันทร์เด้อจ้าถ้ามาวันจันทร์สิบ่พ้อมดเด้อจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ใครว่างๆมาพูดมาคุยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มดขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มื้อใดผู้ใดไลฟ์สดมดก็สิเข้าไปเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า มดบ่ได้เฮ็ดงานมดว่างมดสิไปเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะจ้า ช่วงนี้ก็ระวังตัวกันแหน่เด้อจ้า โควิดก็ระบาดรอบสองแล้วไปไสมาไสก็อย่าลืมปิดแมสปิดปากเด้อจ้า สู้ๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องแคท เคทีใช่ไหมคะ น้องเคที่ใช่ไหม อ่านถูกบ่จ้า ได้ทำงานดีที่สุดจ้า แม่นอยู่จ้า ได้เฮ็ดงานก็ถือว่าดีเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้กันจ้า เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อจ้า ให้ถึงล้านซับไวๆเด้อแต่ละคน สวัสดีค่ะ น้องเคที่ชื่อฟาง โอเคค่ะ น้องฟาง ตาน้องหรือเอื้อยบุจ้า เห็นเป็นรูปแมว สวัสดีค่ะ คุณฟางสิดูกันเนาะ จ้ะ ผ้าปิดจมูกก็ให้ใส่ปิดๆนะจ้ะ ป้องกันเจ้าของ ช่วงนี้ก็ได้เฮ็ดงานก็ถือว่าดีอยู่แล้วจ้า บ่ได้เฮ็ดมา2 เดือนนะจ้ะ เราก็ได้มาเฮ็ด เริ่มเฮ็ดเดือนที่แล้วนี่ล่ะจ้า พักไปเดือนกว่านะจ้า บ่แม่น2 เดือนดอก พักไปประมาณเดือนกว่าๆ ก็เริ่มได้มาเฮ็ดเดือนที่แล้ว แล้วก็เดือนนี้ล่ะจ้า <laughs> คือมีหลายชื่อแท้เนาะบัดทีนี้ เอิ้นน้องฟางนะ เอิ้นฟางแล้วเนาะจ้า เรียกคุณฟางว่าติจ้า อันนี้มดเด้อจ้า พี่ชาติจะอยู่ชั้น 81 นะจ้ะ มดจะอยู่ชั้น 78 จ้ะ พี่ชาติจะเป็นเชฟอยู่ชั้น 81 นะจ้ะ จะพาเบิ่งวิวตอนกลางคืนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เห็นวิวบ่จ้ะ อันนี้อยู่ชั้น 78 นะจ้ะ นี่ วิวตอนกลางคืน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฝั่งนี้จ้ะ วิวตอนกลางคืนรถติดมาก เห็นรถป่ะจ้ะ ติดยาวเหยียดได้จ้ะ เป็นไฟพุ้น อันนี้เป็นวิวตอนกลางคืนนะจ๊ะ อันนั้นเป็นอนุสาวรีย์จ้ะ ตรงกลางนะจ๊ะ จ้า ใช่จ้าใบหยกจ้าใบหยกสกายจ้า โรงแรมใบหยกสกายจ้าตอนนี้มดอยู่ชั้น78นะจ้าตอนนี้มดอยู่ที่ชั้น78นะจ้าเห็นวิวข้างล่างบ่จ้าตรงกลางๆนะจ้าเป็นอนุสาวรีย์จ้า ตรงกลางๆเป็นอนุสาวรีย์ค่ะเห็นไหม เห็นไหมรถติดตอนนี้รถกำลังติดนะคะตรงถนนสีส้มๆนะคะเป็นรถอะค่ะ ยาวเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวิวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะ ใช่จ้ะแบบบุฟเฟ่ต์จ้ะแต่ตอนนี้ของเราจะเป็นให้ลูกค้าเดินสั่งได้สั่งจากโต๊ะได้แล้วพนักงานจะไปเสิร์ฟให้ค่ะทำสดทำร้อนทุกจานจ้ะอาหารเฮาสิบ่เฮ็ดไว้จ้ะ นี่ อันนี้เป็นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มันสิแสงสะท้อนจักหน่อยจ้ะเพราะว่ามันมีไฟห้องอาหารส่องเนาะ นี่รถติดจ้ะเห็นบ่ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแสงมันจะสะท้อนในห้องอาหารจะสะท้อนจ้ะแต่ในมือถือสิบ่ค่อยเห็นจ้ะ เห็นอยู่ไหมคะ ใครว่างๆก็แวะมาได้นะคะ มาเจอกันอยู่โรงแรมใดได้จ้า มดจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ แต่วันปกติมดมาทำงานทุกวันนะคะวันหยุดมดจะเป็นวันจันทร์นะจ๊ะ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็เดินอยู่ ฝั่งมดยางมันสิบ่มีลูกค้านะจ๊ะลูกค้าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มดก็เลยบ่ย่างไปฝั่งนั้นจ้ะ จ้ะอันนี้อยู่ห้องอาหารนะคะ ใครว่างๆก็มาพูดคุยกันได้นะคะ มาพูดมาคุยกันได้นะคะ ผู้ใดเข้ามาใหม่มาพูดคุยกันได้เด้อจ้า การเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของมดนะคะ บ่เคยไลฟ์สดจักเที่ยนะจ้ะ พูดคุยกันได้นะคะ อาหารของเราจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ทานได้ไม่อั้นค่ะ ขอบคุณค่ะน้องฟาง ขอบคุณค่ะคุณฟาง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยจ้า ไม่เคยไลฟ์นะคะ ไม่มีเวลาลงวิดีโอ ฮัลโหลค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหลค่ะ บอ โอเค โอเคจ้า จ้า จ้า ใครเล่นเหรอกำลังไลฟ์สดไอ้ YouTube อยู่นี่ จ้า บอกว่า เขาถามว่าลูกค้าเยอะไหมพะนะปอนวันนี้ลูกค้าไม่เยอะนะ บุฟเฟ่ตอนนี้ชั้น 78 ราคา 780 นะคะ ชั้น 81 ราคา 890 ค่ะ โปรนี้คุ้มมากนะคะ อาหารทานได้ไม่จำกัดนะคะ อาหารเรามีหลากหลาย เข้าไปดูในเพจของเฟซเพจของโรงแรมใบหยกได้นะคะ จะมีโปรโมชั่นบอกไว้อยู่ค่ะ เข้าไปเลยได้จ้ะเพจโรงแรมใบหยกสกาย แล้วก็จะมีห้องอาหารชั้น 79 จะเป็นอาหารจีนด้วยจ้ะ เป็นพวกอาหารจีนค่ะ เข้าไปดูได้นะคะ ชั้น 79 จะเป็นอาหารจีนค่ะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่เข้ามาเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ จ้า เป็นการ stream ครั้งแรกของมดนะคะ มาพูดมาคุยกันเด้อจ้า นี่มดก็มายืนหมองมีไฟแน่นะจ๊ะสิได้มองเห็นกัน เดี๋ยวมดก็ช่วยย้ำไลฟ์สดบ่อยๆนะจ๊ะจะได้คุยกัน มาอีกได้นะคะคุณฟางจะได้เจอกันจ้า มารีวิวอาหารที่โรงแรมได้นะคะเขาให้ถ่ายวิดีโอถ่าย YouTube ได้นะคะ อยากให้มาทุกคนเลยเด้อจ้า ถ้าว่างๆจ้า มาเจอกันที่นี่ได้นะคะ อาหารก็ไม่แพงค่ะ มาพูดคุยกันได้จ้า คุยกันเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่เหงา ค่ะ พี่โยกี้มานะคะ ขอไลน์มดก็ได้จ้า มื้อใดจะมาจ้าพี่โยกี้ มื้อใดกลับไทยค่ะ แวะมาเลยนะคะ สิได้พ้อกันจ้า เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้จ้า ตลอดไปจ้า พี่โยกี้มาเมืองไทยมื้อใด ทักมาหามดได้เด้อจ้า เอาไลน์นำมดไว้ก็ได้จ้า เดี๋ยวมดจะแนะนำให้จ้า วันที่ 1 สิงหาจ้า เดือนหน้าบ่จ้า มาเด้อจ้าพี่โยกี้ ถ้ามาก็ทักมาหามดเด้อจ้า เอาไลน์ไว้จ้า เดี๋ยวมดสิส่งไลน์ให้ก็ได้จ้า เขาน่าจะกักตัว 14 วันเด้อจ้า พี่โยกี้ตอนนี้จ้า ถ้ามา กักตัวอยู่ประมาณ 14 มื้อจ้า มาเด้อจ้า สิขึ้นไปหาเด้อจ้า ถ้ามาให้แนะนำไปชั้นที่ ตอนนี้เดือนหน้ามันชั้น 78 มันจะมีโปรซีฟู้ดทะเลอะค่ะ เป็นทะเลทั้งฟลอร์เลยจ้ะ ชั้น 78 เป็นซีฟู้ดทั้งฟลอร์เลย เดี๋ยวถ้ามีโปรหยังเดี๋ยวมดสิแนะนำให้อีกทีเด้อจ้า ถ้าสิมามื้อใดจ้า แล้วมดจะบอกว่าตอนนี้ฟลอร์นี้มีโปรอิหยัง อาหารเป็นแบบใดเด้อจ้า เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันจ้า จ้า ขอบคุณมากค่ะพี่โยกี้ จ้า จั่งใดมื้อนี้มดก็ขอไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้า มื้อหลังมาพูดมาคุยกันใหม่เด้อจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นถ้ามดมีเวลามดสิไลฟ์สดอีกเด้อจ้า จะได้พูดได้คุยได้ฝึกไว้จ้า บ่เคยไลฟ์จักเทื่อ นี่เป็นครั้งแรกนะจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นมาพ้อกันใหม่เด้อจ้า ถ้ามีเวลาเนาะจ้า จ้า พี่โยกี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันเนาะจ้าเนาะ มดก็อยู่กรุงเทพฯคือกันจ้า มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า